เมื่อบอสนอกกฎหมายร่างทองเข้ามาในเกม stage event ครบรอบ 10.5 ปีคะแนนพุ่งโดยเฉพาะรถลูกกวาดธาตุมืดคะแนน stage วิ่งรอบนี้จะจบที่เท่าไหร่กันแน่ สวัสดีครับ มาพบผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่จะช่วยประหยัดกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย 100%จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 180,000 คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby 988 Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับ มาครับ วันนี้อยู่ช่วงโค้งสุดท้ายสำหรับ stage วิ่งครบรอบ 10.5 ปีกำลังจะต้องจบลงวันที่ 13 วันศุกร์นี้ตอน 10 โมงเช้า ซึ่งของรางวัลที่คนแย่งชิงกันในรอบนี้นี่สำหรับอัปเกรดธาตุมืดจะเป็นรถลูกกวาดและอัปเกรดธาตุแสงจะเป็นแหวนเยลลี่ ซึ่งค่าทั้ง 2 เกียร์เหมือนกันเลยก็คืออัตราการใช้ skill ต้าน skill และรถแร่นั่นเองแต่จะไม่มีค่าหลบ skill อยู่ในค่าเกียร์นี้ ในส่วนของรถลูกกวาด 8 ดาวนั้นจะมีค่า skill พัดเพิ่มเติมทำให้ศัตรู stun วินาทีเพิ่มจำนวนขึ้น หากนำไปใส่บอส skill พัดก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เพราะว่าบอสไม่มี skill stun นั่นเองนะครับแต่แล้วเราจะมองค่าหลักเป็นค่าเกียร์ 4 ช่องแรกเท่านั้นไม่ว่าจะรถลูกกวาดหรือว่าแหวนเยลลี่ก็ตามก็จะค่าเกียร์คล้ายคลึงกันเลยแหวนเยลลี่ใครวิ่งครับเอาไปใส่บาวร็อกได้ยังเก่งยังโกงยังโหดเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปเลยสำหรับความเก่งกาจเวอร์วังตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาส่วนรถลูกกวาดครับให้บอสใหม่จะหนักจะเต็มกันได้เลยนั่นเองนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสำหรับค่าเกียร์รถลูกกวาดนี้ก็ไม่ใช่ค่าเกียร์ที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าบอสมืดเท่าไหร่นะเพราะว่าค่าเกียร์มันเหมือนกับกำไรซอรี่ที่ผมใช้อยู่นะขณะนี้ก็คือใช้ skill ต้าน skill และรถแร่แต่เป็นเวอร์ชัน7 ดาวของธาตุมืดล้นลูกกวาดเท่านั้นนั่นเอง เพราะอะไรนะหรอ เพราะว่าภาพผมใส่ชิ้นนี้เป็นต้าน skill เรียบร้อยแล้วใช่ไหมช่องกลางผมต้องหาหลบ skill มาใส่ซึ่งพอใส่ไปแล้วเนี่ย option ที่ 4 เราต้องมานั่งหาค่าหลบ skill เพิ่มเติมไปด้วย แต่ณเดือนนี้เนี่ยมันมี buff ประจำเดือนช่วยอยู่ผมก็เลยโอเค ปรับไปลด cooldown แล้วกันทำให้ status ตอนนี้ของเจ้าบอสผมเนี่ยเป็นหลบ 50 และต้านแค่ 50 เท่านั้น ความเก่งกาจในการใช้งานบอสเรื่องหลบ skill จะลดต่ำลงไปมาก ส่วนเรื่องความเปราะบางอย่างที่เคยรีวิวกันไป รู้ๆกันอยู่แล้วว่าบอสเนี่ยร่างดั้งเดิมตั้งต้นที่เวลาเข้ามาในเกมแต่ละตัวเนี่ยมันไม่มีความถึกในตัวมันเองอยู่แล้ว ฉะนั้นต้าน skill เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่เต็ม 100 ก็ได้นะครับ ถ้าหากใครเกียร์เหลือเกียร์พอก็ต้าน skill เต็ม 100 ไปก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเนาะเพราะว่าระยะยืนของมันครับมันยืนจุด 480 จุด ซึ่งยืนไกลพอสมควร เน้นหลบ skill ดีกว่า ถ้าตีโดนปุ๊บปล่อยมันตายไปเลยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าบอสของเราเนี่ยมันมีความสามารถฟื้นพลังให้เลือก หรือแม้กระทั่งร่างโคที่ปล่อยตัวออกมาเบิ้ลเยอะๆได้ก็จะยิ่งดีนั่นเองนะ แค่อธิบายเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวไปดูเกมตั้งรับกันนิดนึงว่าผมเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา ดูอยู่มาสหนึ่งมีอัปเกรดธาตุมืดแล้วเป็นไงบอสหลบ 50 ต้าน 50 แดงทั้งแผ่นดินนะผม โอกาสชนะไม่ได้เยอะเลย ดูเอานะครับที่ผมตั้งรับมากี่ครั้งเนี่ยนะประมาณ 8-9 ที 10 ทีนี้นะครับ ก็คือโอกาสชนะ 3 ที 2 ทีได้นะ แพ้นี่เยอะกว่าเยอะเลย ลองดู replay คร่าวๆแล้วกันไหนดูคุณไคเซหน่อยสิเขามาตีเราล่าสุดสดๆร้อนๆไม่นานอันนี้นะเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับว่าบอสผมเนี่ยยืนไกลขนาดไหนก็โดน damage ได้เพราะฝั่งตรงข้ามเขาก็มีบอสเหมือนกันเขาก็ยิงไกลเหมือนกันโดนหน้าป้อมและบอสนี่ติดฟื้นพลังเลยเห็นไหมเมื่อกี้นี้นะครับแปลว่าบอสโดนดอกเดียวบินเลยและความแฝงหลบที่เกมเขาอุตส่าห์ให้มาใช้ประโยชน์ได้ไม่ 100% เพราะเราใส่หลบแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นและต้องการปล่อยตัวไวเพิ่มเติมมากขึ้นบอสมันก็เลยอ่อนแอลงนั่นเองครับผมก็เลยบอกได้ว่าเฮ้ยรถลูกกวาดเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับบอสสักเท่าไหร่นะถ้าใครอยู่ในลีกที่สูงมากขึ้นแต่ถ้าใครอยู่ลีกไม่สูงมากเนี่ยลีกคงลีกเพชรแล้วมีขนนกพร้อมที่จะวิ่งหรือ Master 3เนี่ยวิ่งได้ไหมเอามาใช้ก่อนได้ไหมตอบเลยว่าได้นะครับเพราะว่าอัปเกรดธาตุถือว่ายิงแรงมากเกมบุกช่วยเราได้เยอะมากเลยแต่เกมรับผมไม่รับประกันนะเพราะว่าดูตัวอย่างของผมก็ได้แดงทั้งกระดานและหากใครยังตัดสินใจที่จะวิ่งต่ออยู่เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู stage วิ่งรอบนี้แล้วกันรอบนี้ครับ 10.5 ปีเป็น stage วิ่งธาตุน้ำดูจากกรอบนี้ได้มาเป็นสีฟ้าสำหรับตัวละครศัตรูแสดงว่าธาตุน้ำเราต้องเน้น Ranger ธาตุไม้มาตีศัตรูและตัว buff ประจำเดือนของผมก็หน้าตาตามนี้เลยเองมีร่างธรรมดาติดมาด้วยนะครับใครมีหลายตัวเนี่ยร่างธรรมดาอย่าเพิ่งเอาไปอัพร่าง ultra hyper โนร่างธรรมดาก็ใช้ในการ buff วิ่งคะแนนเพิ่มเติมได้แล้วนั่นเองที่เตือนเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีมูลอยู่ประมาณ 6-7 ตัวใช่ไหมก่อนหน้านี้ที่ผมเปิดลามล่าหาบอลแล้วมันติดไม้ติดมือมาเนี่ยซึ่งผมไม่รู้ไงว่าร่างธรรมดาเนี่ยมัน buff เพิ่มคะแนนในรอบนี้ได้ด้วยก็เลยเอาไปผสมยัดทำร่าง ultra 9 ดาวอะไรไปหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองก็ทำให้ตัว buff คะแนนผมเหลืออยู่จึงหนึ่งตามที่เห็นอยู่นี้เลยครับผมสำหรับทีมที่ผมจัดเอาไว้ดูเหลือแค่ร่าง9ดาวอันหนึ่งกับร่าง ultra ตัวหนึ่งผมลืมนับเผื่อให้ร่าง hyper อีกตัวหนึ่งด้วยนะแล้วก็ผสมรวมกันไปเลยจากปกติที่ผมควรจะมีตัว buff คะแนนถึง6ตัวเพราะว่ามีมูลเยอะสูงสุดของตัว buff มูลก็คือ4ตัวใช่ไหม4ร่างแต่ผมเหลือแค่2จาก 1.6 เลยเหลือแค่ 1.4 สำหรับตัวคูณเองก็ใส่ลงไปในทีมเนาะ1ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวใครมีเกียร์อะไรก็ใส่ลงไปได้นะครับแต่ผมขี้เกียจหาเกียร์มันก็ใส่แบบอย่างนี้แหละนะเวล1อะไรก็ช่างมันเพราะว่ามันเป็นแค่ตัว buff โนตีป้อมไม่ได้รุนแรงแล้วเพราะว่าเป็นสายว่องไวนั่นเองนะครับจากนั้นครับเมื่อเราใส่ตัว buff 4 ตัวเรียบร้อยเนี่ยเราหา Ranger ไหวพริบไม้ใส่ลงไปในทีมเลยนะผมนะมีตัวอะไรใส่ลงไปได้เลยครับผมมีรูเดียสมีม็อบมีเอมิเรียมีเซซึนะมีริวมีไทกะมีเจสสิก้าอาเทนามีคาซาม่าคุงมีตัวของฮิเมะอันนี้ขาดไม่ได้เลยเพราะมีทั้ง buff วิ่งไวแล้วก็เป็นไหวพริบที่ตีป้อมค่อนข้างที่จะรุนแรงด้วยนั่นเองนะครับใส่พริบทั้งหมดในทีมผมก็มีประมาณนี้ผมก็ใส่ยัดลงไปเลยจากนั้นครับพอไหวพริบเราหมดแล้วเนี่ยไปเลือกพลังกับว่องไวบ้างครับหลักๆที่เน้นเลยนะอาจจะเอาตัว buff reset มาใส่ก็ได้ครับอย่างเช่นไมกี้โนร่างที่1แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมมีตัว buff วิ่งไวอีกหลายๆตัวเลยไม่ใช้ตัว reset นะครับผมเน้นตัวที่มี buff วิ่งไวและตัว max การเป็นหลักนกก็เลยไปหาตัวอื่นมาครับเช่นบูตุริยางถัดมาครับเจมส์รถศึกมี buff วิ่งไวเหมือนกันเจสสิก้าขี่ช้างก็มี buff วิ่งไวอาดัมก็มี buff วิ่งไวแวมไพร์เจมอันนี้สำคัญมากสำหรับตัวสายว่องไวและสายพลังที่มี buff วิ่งไวของธาตุไม้นั่นเองแล้วก็มีตัวของอนุบิสกับนาฬิกาปู่ซึ่งเป็นธาตุเสมอทางการผมไม่อยากใช้ Ranger ธาตุน้ำเพราะว่าตีแป๊บเดียวค่อนข้างที่จะตายง่ายมากๆเลยแต่ว่าถ้าปู่กับอนุบิสเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันเป็น9ดาว max ถึกกว่าพวกนั้นอย่างแน่นอนก็เลยเลือกมาใส่ก่อนพวก Ranger ธาตุน้ำในจำนวนช่องที่เหลือนี้นั่นเองก็สุดท้ายทีมผมก็เต็ม 20 ตัวหน้าตาประมาณนี้นั่นเองใครยังที่เหลืออยู่อาจจะไปใส่แสงมืดเพิ่มเติมอีกก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นไกรทองอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เพราะมีว่าวิ่งไวบราวสวินมีว่าวิ่งไวเหมือนกันเนาะและหากใครยังที่เหลืออีกนะครับก็หันเหไปหาธาตุน้ำกันได้เลยนะสำหรับ Ranger ที่จะมาใส่เนาะเฟลรุนอย่างเงี้ยปล่อยให้มันวิ่งไวๆหน่อยใส่เกียร์ดีๆสำหรับเศษวิ่งก็นำมาใช้ได้แล้วและอีกหลายๆตัวเลยก็ลองคัดมาดูเนาะไอนี่ก็เป็นตัว the best สำหรับเศษวิ่งธาตุน้ำและธาตุไฟเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีทั้ง buff วิ่งไวเนอะแล้วก็มีทั้ง damage ในตัวมันเองด้วยเป็นสายพริบอีกต่างหากตีป้อมรุนแรงครบเครื่องมากแต่ข้อเสียคือมันบางและตายง่ายมากนั่นเองก็เลยไม่อยากจะหยิบมาใส่สักเท่าไหร่รอเป็นเศษวิ่งธาตุไฟค่อยหยิบไอมาลองลงเล่นนั่นเองนะส่วนเรื่องของเกียร์นะครับหลักๆที่ผมจะใส่เลยอยากให้มีตัวของเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ของค่าเกียร์อย่างน้อยสัก1จุดนะแล้วก็ตัวไหนแร่เยอะเนี่ยก็ใส่เกียร์ลดแร่ให้มาสัก1จุดด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากเราเน้นแต่เกียร์บวกวิ่งไวหลายๆจุดแล้วไม่ใส่ลดแร่เลยตัวที่แร่เยอะเนี่ยมันจะปล่อยออกมาช้าและช่วยเติมทีมได้ช้ามากกว่านั่นเองนะซึ่ง มันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ต้องบริหารว่าเฮ้ยตัวนี้คุณจะใส่ลดแร่กี่จุดดี2จุดไหมแล้วก็ใส่วิ่งไวไปด้วยไหมอะไรประมาณนี้ลองไปตัดสินใจกันดูนั่นเองนะหรือบางตัวเนี่ยเรามีเกียร์ดีและก็ใส่ไป2ชิ้นเลยก็ได้ครับรองเท้าคู่กับกระดิ่งเลยได้ลดได้ทั้ง2จุดบวกกับวิ่งไวจากรองเท้าอีกต่างหากถือว่าเป็นเซตเกียร์ที่คุ้มค่าสำหรับ stage วิ่งอย่างมากแล้วก็ช่องอาวุธเนี่ยบังคับนะครับถ้าหากใส่รองเท้ากับกระดิ่งต้องมีค่าเกียร์ที่เพิ่มพลังชีวิตด้วยนั่นเองครับมันจะทำให้ Ranger ของเราถึกใน stage วิ่งค่อนข้างที่จะมากเลยนั่นเองนะเนื่องมาจากว่า stage วิ่งเขาไม่สนใจค่าหลบค่าต้านใดทั้งสิ้นของ Ranger เน้นแค่คุณมีพลังชีวิตเยอะคุณก็รับ damage จากป้อมได้เยอะมากขึ้นและเน้นวิ่งไวและลดแร่ปล่อยตัวมาเสริมเติมทีม damage ให้ไวและจะได้วิ่งไปได้ไกลมากที่สุดนั่นเองนะครับใช่แล้วเกียร์หลักๆที่แนะนำนะผมช่องกลางมีอยู่ประมาณ3ชิ้นครับ1รองเท้าเตียวหุยเนาะอย่างที่2ก็ผมอาพรเล่าปี่เพราะมีทั้งพลังชีวิตและต้าน skill หรือพลังชีวิตคู่กับหลบ skill นั่นเองแล้วบวกกับวิ่งไวอีก1จุดและช่องสุดท้ายที่ผมแนะนำผมถ้าตัวไหนแร่เยอะเป็นกระดิ่งหรือเหล้าลงเตรียมก็ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าหากตัวไหนแร่น้อยเนี่ยก็ใส่ไปเลยผมนาฬิกาแห่งโชคชะตาเน้นวิ่งไวเป็นหลักนั่นเองเนอะเพื่อเสริมกับรองเท้าแล้วรวมกันจะวิ่งกันเป็นจรวดเติม damage ให้ทีมได้นั่นเองนะการจัดทีมจัดเกียร์หลักๆของผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองมาวิ่งดูกันดีกว่าว่าเศษวิ่งรอบนี้มันตึงขนาดไหนสำหรับป้อมแต่ละป้อมมาครับผมมาลองดูกันนิดหนึ่ง ดูซิ ไปวิ่งไปครับผมช็อตแรกป้อมแรกเป็นอะไรเอ่ย น้ำแข็งใสนะครับหัวกะโหลกอันแรกและแตกอย่างรวดเร็วไปกันต่อเนื่องครับผมปลด auto ไปเลยนะครับเจอป้อม stun อะไรผมไม่มานั่งเก็บอมตะเอาไว้นะเพราะว่าเวลาเราวิ่งจริงๆเนี่ยคงไม่มีใครมานั่งเฝ้าตลอด24ชั่วโมงเพื่อรอกดอมตะป้อม stun นะครับก็ปล่อยมัน stun ไปนะเอาแบบ real ๆเลยป้อมถัดมาป้อมลูกอมค่อนข้างที่จะมีความถึกอยู่พอสมควรแต่ก็ไม่คณามือและวิ่งกันไปต่อครับผม buff วิ่งไวจาก item อย่างต่อเนื่องวิ่งไปวิ่งไป barrier 7วิก็ใช้ได้ครับแต่ก็โดน stun อยู่ดีไปต่อครับมูล barrier 7วิไปวิ่งไปครับมาถึงศัตรูเรียบร้อยแล้วแล้วเวล1ด้วยนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่ายืนรับ damage เนี่ยนะครับโอเคเอ้ยยังไหวอยู่เว้ยได้ตั้งครึ่งหลอดโอเคไปครับผมวิ่งต่อเนื่องป้อมน้ำแข็งใสอีกแล้วต่อจากป้อม stun 400 จุดไปกันต่อเนื่องครับผมเหลือ20 วินาที ต้องไปถึงป้อมถัดไปให้ได้ก่อนเวลาหมดเพื่อเพิ่มเวลาในการวิ่งต่อนะต้องตีป้อมให้แตก10 วิแล้วไม่มี buff วิ่งไวพอดีด้วยจังหวะนี้จังหวะห่วยมากแล้วเป็นป้อมลูกอมสุดถึกซะด้วยครับจะตีแตกทันไหม3 วิ 2 วิ 1 วิแล้วยังไงโอเคโอ้โห5 วิบวกเพิ่มมาเกือบไปแล้วยังไงดีวิ่งทันไม่ได้อีกเท่าไหร่โอ้โห600 เมตรรอบนี้นะโอ้โหไป 81,000 ก็เฉลี่ยของผมนะครับอยู่ประมาณ 80,000 ถึง 90,000 กว่าๆเลย เพราะว่าบางทีผมวิ่งทะลุไปได้ 600 กว่าจุดก็มีก็ได้ 90,000 กว่าเกือบ 100,000 เลย ถ้าผมเป็นตัวคูณ 1.6 นี่ทะลุแสนแน่นอน คำถามถัดมาของใครหลายๆคนน่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับว่าพี่และสรุปเนี่ยเศษวิ่งรอบนี้จะคะแนนวิ่งไปจบที่เท่าไหร่กันแน่สำหรับรถลูกกวาดแล้วก็แหวนเยลลี่ใช่ไหมอ่ะดูคะแนนล่าสุดก่อนสำหรับ top 100ตอนนี้ครับ57 ล้านเหลือประมาณ 1 วันเต็มๆก็คือ 24 ชั่วโมงกับอีก 4 ชั่วโมงได้นะโอ้โหก็ถือว่าค่อนข้างคะแนนพุ่งกันเลยทีเดียวแล้วเหลือเวลาตั้งเป็นวันๆนะครับและ top 50 ที่จะได้รถลูกกวาดล่ะเป็นบอสที่จะได้รับไปใช้งานก็ยิ่งพุ่งไปกว่าเดิมอีกคือ 69 ล้านกันแล้ว ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า top 50 เมื่อตอน 6:30 เมื่อเช้านี้เนี่ยจะอยู่ที่ 64 ล้านเท่านั้นตอนนี้กำลังจะเข้าใกล้สู่ 69 ล้าน เพิ่มขึ้นมาถึง 5 ล้านภายในระยะเวลา 12 ชั่วโมง เพราะตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้คือ 6:30 ตอนเย็นนั่นเองนะ หากตีง่าย 12 ชั่วโมง 5 ล้านใช่ไหมเหลือเวลาอีก 36 ชั่วโมงกว่าๆดังนั้น 36 ชั่วโมงต่อจากนี้ก็ต้องบวกเพิ่มไปอีก 15 ล้านนั่นเองนะบวก 15 ล้านจาก 70 ล้านจะเป็นเท่าไหร่เอ่ย อันนี้ตีกลมๆคร่าวๆนะครับ ก็ 85 ล้านครับผมสำหรับ top 50 เนาะส่วน top 100 ผมว่าคงไม่ได้แย่งชิงอะไรกันมากมายนะครับ เดี๋ยวดูกันนิดนึงเนาะลำดับ 101 ก็คะแนนไล่ตามมาอยู่ แต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากมายแสดงว่ายังอยากจะได้อยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะประมาณถึง 104 อันดับที่ยังมีความอยากได้อยู่ ส่วน 105 อันดับลงมานี่คะแนนค่อนข้างที่จะแอบหายหนึ่งคิดว่าน่าจะถอดใจและไม่เอา ก่อนจะฟันธงเดี๋ยวไปดูข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับปีที่แล้วหน่อยละกันนะครับ โดยในปีที่แล้วเนี่ยเดือนกันยายนครบรอบ 9.5 ปี กับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเกียร์เศษวิ่งก็เป็นเกียร์ชิ้นเดียวกันทั้ง 2 รอบเลยนั่นเองโน้ตโดยจะตรงกับเศษอีเวนต์ครั้งที่ 50 และ 52 นั่นเอง ครั้งที่ 50 คือครบรอบ 9.5 ปีเดือนกันยา 2023 นั่นเอง เดี๋ยวดูคะแนน top 100กันนิดหนึ่งครับผม 45 46 ล้านนะครับ ตีกลมๆ46 ล้านละกัน ส่วนคะแนนเกียร์ 8 ดาวเนี่ยเมื่อปีแล้วน่าจะอยู่ที่เกณฑ์ top 30 อยู่นะครับ ยังไม่ลงมา top 50 โน่นเลย ขออิงตามนี้นะครับ ถ้าหากจำไม่ผิดก็ 69 ล้านครับสำหรับ top 30 ตีกลม 70 ล้านละกันเนาะพออีกหนึ่งรอบก็ผมรอบเดือนพฤศจิกายนเกียร์เซตเดิมชิ้นเดิมๆเลยเดี๋ยวดูคะแนนกัน top 100แหวนเยลลี่ 68 ล้าน เมื่อกี้อะไร 45 46 ล้าน เวอร์ไหมเวอร์ครับผมถือว่าคนละเรื่องเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าในเดือนกันยายนครบรอบ 9.5 ปีปีที่แล้วเนี่ยมันมี บราวไกรทองกลับมาขายใช่ไหมแต่ว่ามันมาขายหลังเสร็จวิ่งจบลงไปแล้วหลายๆคนก็ยังไม่ทราบว่ามันเป็น Ranger ตัวอะไรพอรู้ปุ๊บเว้นไปอีก2เดือนเกียร์ชิ้นเดิมกลับมาขายใหม่ก็ต้องวิ่งมาตามล่าหาให้ไกรทองสำหรับคนที่เปิดได้นั่นเองเนาะคะแนนก็เลยอาจจะพุ่งๆหน่อยแถมเป็นเดือนธาตุมืดสำหรับบาวยมทูตที่เก่งกาจออกมาด้วยคนก็เลยอาจจะไปวิ่งเกียร์ top 30 เหมือนกันสำหรับรถลูกกวาดเพื่อนำมาให้บราวยมทูตนั่นเองเนาะคะแนนก็เลยพุ่งเป็น 75 ล้านแต่ก็เพิ่มมานิดหน่อยหลักๆที่พุ่งก็คือเอามาใส่บราวไกรทองหรือว่าบราวล็อกฉะนั้นแล้วเนี่ยในรอบนี้ผมค่อนข้างที่จะมีความคิดที่ว่าน่าจะเหมือนกับรอบเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาในปีที่แล้วสำหรับคะแนนอันดับ top 100แล้วก็ top 50 นั่นเองเนาะ top 100นี่อาจจะไม่ได้พุ่งสูงมากเพราะใครหลายๆคนเนี่ยมักจะคิดว่าบาวร็อกโดน nerf ไปแล้วมันอาจจะไม่โกงไม่เก่งเลยไม่ต้องตามล่าหากันแต่ก็คาดคะเนคะแนนยากอยู่กันสำหรับ top 100ฉะนั้นแล้วผมขอไปคาดคะเน top 50 ก่อนดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเล็งเกียร์ลูกกวาดซะมากกว่าเพราะว่าบอสมืดใหม่มาใช่ไหมครับอยากจะใส่ให้บอสมืดทำให้คนที่จะได้เกียร์แหวนเยลลี่ในรอบนี้เนี่ยไม่ใช่คนที่ตั้งใจมาวิ่งหาแหวนเยลลี่แต่เป็นคนที่พลาดจากเกียร์รถลูกกวาดซะมากกว่าและล่วงลงไปทำให้คะแนนมันไม่ได้พุ่งสูงมากมายนักสำหรับ top 100แต่ top 50 ผมมั่นใจว่าพุ่งแน่นอนเมื่อกี้บวกไปแล้วใช่ไหม15 ล้านก็ประมาณ 85 ล้านแต่ในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยผมว่า rate up ไออีกนะผมบวกไปอีกผมตีกลมๆคร่าวๆเลย 90 ล้านน่าจะจบที่แถวนี้แหละบวกลบนิดหน่อยไม่น่าเกิน 90 ล้านใครที่ไม่ได้เตรียมขนนกไว้ถึงคะแนน 90 ล้านยอมแพ้ตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้ได้เลยครับผมอย่าฝืนเลยเชื่อผมเถอะแม้มันจะมีดาวเคราะห์ขนนกก็ตามเชื่อผมเก็บออมขนนกไว้ก่อนเพราะว่าในเดือนหน้ามันมีเกียร์ที่เหมาะกับบอสมืดตัวนี้มากกว่าเกียร์รถลูกกวาดหลายเท่าตัวนั่นก็คือเกียร์ลูกโป่งหมาชิ้นนี้ครับผมสำหรับค่าเกียร์อัตราการใช้ skill หลบ skill และลดแร่และออฟ4เลือกอัปเกรดธาตุมืดได้เหมือนกันแถมเป็นเกียร์ที่อยู่ในโซน top 100ด้วยเพราะว่าเป็นเพียงแค่เกียร์7ดาวคะแนนก็จะไม่ได้สูงเวอร์ถึง90ล้านเหมือนกับรอบเดือนเกียร์8ดาวเดือนนี้ซึ่งรอบที่สูงสูงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยจบที่ประมาณ69ล้านก็ถือว่าเยอะอยู่รอบนี้เหลือประมาณวันกว่าๆจะไปถึง70ล้านได้ไหมผมว่าเป็นไปได้ถ้า top 50 จบ90ล้าน top 100ถึง70ล้านแน่นอนผมเผลอๆอาจจะเลยไปนิดนึงด้วยนั่นเองนะครับก็ บวกลบ 70 ล้านแล้วกันแต่น่าจะเป็นฝั่งบวกนะครับอาจจะ 72 73 74 ล้านอะไรแถวๆเนี้ยแต่ไม่น่าเกิน 75 ล้านดังนั้นแล้วใครที่ตัดสินใจจะวิ่งก็ไปให้สุดละกันแต่ใครคิดว่าเฮ้ยโอ้มันเปลืองรูบี้ซื้อขนนกเติมไม่ไหวและพักได้พักดีกว่านะผมไปรอเดือนหน้าอาจจะคุ้มค่ากับการใช้ขนนกมากกว่าโอเคสำหรับวันนี้ก็มาคาดคะแนนวิ่ง top 100 top 50 กันประมาณนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการประกอบการตัดสินใจว่าจะวิ่งหรือไม่วิ่งดีนั่นเองใครที่ขนนกไม่ถึงแสนนี้ยกเลิกความคิดไปได้เลยครับที่จะวิ่งแข่งกับชาวบ้านชาวช่องเขาไม่มีทางนะไปใช้เวลาในการเก็บขนนกให้สัก 2-3 แสนก่อนแล้วค่อยมาเริ่มวิ่งสำหรับเกียร์อัปเกรดแสงมืดชิ้นแรกแต่ละ ID นั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย